คลิปนี้เรามาพิสูจน์เรื่องรากขดกันนะครับ ควรจะตัดทุเรียนมันแบ่งเป็นสามระดับง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตามรอยฟัง คือไซส์เล็กไอ้ต้นหกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับ คือรากขดอ่ะมันอยู่แค่นอกถุงตรงเนี้ย ตัดอ่ะปลูกไงก็โตนะครับ ที่บอกไปแล้วว่าไซส์ใหญ่ขึ้นมา ต้นร้อยกว่าบาทประมาณเนี้ยสูงสัก เมตรหนึ่งเมตรนิดๆเนี่ย ก็เราจะตัดอยู่ประมาณ ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของถุงก็จะเจอนะครับ อันนี้ไซส์มันประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะครับ ตัวนี้ห้าร้อย ก็คาดว่าเนี่ยครึ่งถุงถึงจะเจอรากขดไปพิสูจน์ไปด้วยกันครับ เดี๋ยวจะปลูกเลย ก็เทคนิคตั้งมาง่ายๆนะครับ ตัดตูดมันออกก่อน ดินมันจะได้ไม่แตกนะครับ ตัดตูดให้เป็นวงกลมเลย คลิปก่อนที่ ขุดให้ดูแล้วนะครับ มันขดก็เลยไม่โตอ่ะ ก็ต้นไหนที่แก้ไม่หายนะครับ ปลูกใหม่เลยนะครับ ไม่เสียเวลา อ่ะ เดี๋ยวมาโกยครับ ไม่ต้องกลัวมันตายนะฮะ ขอให้ดินไม่แตกก็พอ กดแรงมากฮะ นี่โกยมาครึ่งถุงแล้วนะ นี่ เพราะว่าเขาเลี้ยงอยู่ที่แปลงก็ ปีกว่าแล้วเนี่ย ปีครึ่งถึงได้ไซส์นี้ รากพวกที่ดำๆเนี่ยก็ออกไปเลยนะครับ เพราะมันเสื่อมสภาพแล้ว เดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวเขาออกรากใหม่เอง นี่ เดี๋ยวตัดให้ดูครับ อยู่ครึ่งถุงเนี่ย เท่านี้เลยนะครับ คือ เอาไปตั้งแล้วค่อยดึงออกนะครับ เดี๋ยวมันแตก เนี่ย ขดเยอะมากนะครับนี่ ขดแบบนี้เลย อยู่ครึ่งถุงนะฮะถึงเห็น คือนั่นแหละครับตามที่บอกว่า ทำไมปลูก ไม่ตัดก็โต ก็มันไซส์เล็กไงครับ ตัดข้างนอก แต่ถ้าไซส์ใหญ่อะยังไงก็ต้องตัดนะครับ อ่าหมดแล้ว เนี่ย ครึ่งถุงแล้วก็ปลูกก็พยุงหน่อยครับ อ่ะ ก็เป็นข้อมูลเรื่องรากขดนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สงสัยอยู่ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ